สวัสดีครับ
ไส้กรอกอิตาเลียน พี่มิกกำลังทำให้เป็นชิ้นเล็กๆอยู่ ส่วนอันนี้นะคะ <laughs> ไว้ทำลงคลิปข้างหน้า แต่ทำกินตอนนี้ก่อนละ เมนูวันนี้ ซอสไส้กรอกอิตาเลียน ไส้กรอกอิตาเลียนหน้าตาคล้ายไส้กรอกอีสานบ้านเรามากเลย บอกด้วยสิทำอะไร
Taglio la cipolla.
อ่า
E fa un po' di soffritto.
เรานี่คุยกันรู้เรื่องเนาะฮะ
Mm?
เราคุยกันรู้เรื่องเนาะ
Ah, dai.
<laughs> อันนี้ไม่รู้
Ma che ne so io che tu mi dici sto facendo?
Possiamo capire anche parliamo <laughs> proprio diversa lingua. ทำไมใช้มีดอันเนี้ยมันอันเล็กอะที่รัก
Mm?
ทำไมใช้มีดอันนี้อันเล็กอะ
La coltella è piccola?
ที่
Eh, perché? Lo usi te o lo uso io? Oh, hai visto?
วอนซะแล้ว ขยันนะสามีเราเนี่ย ขยันมาก ขยันกวนตีนเมียมาก
Dai, su.
สู้ จู้ สู้จู้
Sì, so giù.
ชอบไหม
Non so so.
Ti fa ubriacare la prima volta che lo bevi.
Eh, ci ho una bella stoppa col, con quel soju, sì. Eh, ah, e sembrava acqua, andava giù bene.
<laughs> E dopo ah!
E dopo cantavo, eh. E ora si aggiunge la cipolla e si fa rosolare.
ดูดูแล้วไปดูมันทำไม
Dopo rosola anche quella, amore.
No, fai te.
Dai, vai.
Oggi devi cucinare te.
Vai, vai.
ไม่ นี่
È tutto pronto, vai.
Si mescola così. Che fai quella maniera? เอา
Ciao, dai.
ทำสิ เอาอะไร มาสาเป็นผู้ช่วยให้นะ
E mi dai il cosino, vai, la fetina. Così e si muove ogni cosa e, e non ci, e ci si brucia dici. <laughs> Ora si aggiunge una passata di pomodoro.
Ancora?
Oh, c'è un altro pochino.
Sì.
Basta, guarda. Ora si porta a bollore.
อะไรอ่ะ
L'aia.
บอกด้วยสิคะ
Sale.
อ่า เกลือนะคะ
Come si vede che, che ci buttano, non so.
Ma tutti che ci guardano sanno sale o zucchero.
Ma tu sei te quella che devi tradurre.
Ma se non mi dici nulla, io che devo tradurre?
<laughs> Non dici sale, perché c'è
<laughs> Non si sa mai, può darsi che hai messo lo zucchero.
un pochino di zucchero per l'acidità del pomodoro uno ce lo potrebbe anche mettere.
Sì.
Un pochino. Ma c'è il coperchio?
Se no ci sono io!
Ora sale ce ne ho messo pochino, eh.
Dove li trovi? Questa roba.
C'è un piatto. Ah, almeno.
Ti do una ciotola.
No, un piatto, tanto dopo la adopero io se sporco il piatto.
Tanto io lo uso stasera.
Va bene, capo!
อืมจีโน่ อุ้ยมอง อืมขอมามากอดให้ชื่นใจหน่อย เหนื่อยกับป๊าป๊าในครัวมากเลยอ่ะ โอ้ยรักแม่ พอครัวของเราออกไปจากครัวแล้วนะคะ เดี๋ยวกูไก่มาอธิบายอีกทีหนึ่ง ซอสไส้กรอกอิตาเลียนสูตรนี้นะ จะเร็วกว่าซอสเนื้อปกตินะคะ ในการปรุงนะ ซอสเนื้อปกตินะ ใช้เวลาสองชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่งเลยนะ แต่อันเนี้ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงเดียวเท่านั้นเองนะคะ พอต้มให้มันเดือดแล้วเนาะ ก็รีแก๊สลงนะคะ ให้เป็นไฟอ่อนค่อนข้างจะกลางสักหน่อย ไม่ได้อ่อนจัด เหมือนตอนเราทำซอสเนื้อนะ แล้วก็เคี่ยวประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ คือไฟจะแรงกว่าตอนที่เราตุ๋นซอสเนื้อนั่นเอง เสร็จแล้ว ชิมสิ
Sì, va bene. Peggio. È buono.
Eh, accendi era per la pasta, ho già messo acqua sopra. หาปุ่มแก๊สไม่ถูกหรอก อันไหนเป็นเตาไหน ตอนนี้นะคะ พาสต้าที่ต้มสุกแล้วในหม้อ พี่มิกก็จะใส่ซอสลงไปปรุงนะ สูตรนี้นะคะ จะราดข้าวก็ได้ ทาบนหน้าขนมปังจะเรียกว่าทาราดบนหน้าขนมปังก็ได้ กินแกล้มกับขนมปังก็ได้นะคะ
Mm, un piattone. Un po' di peperoncino
Thailandese
che ci sta sempre bene.
ใส่พริกป่นของไทยลงไปด้วย เผ็ดมือแย่เลยอะแสบมือ อร่อยไหม แน่นอน
อร่อยมาก
อร่อยมาก
Mm, molto saporito.
สวัสดีครับทุกคนเร็ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ.